สวัสดีเช้าวันที่ 19 มีนาคม 2568 ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดารา 9 ครอบครัวของคิมแซนผู้ล่วงลับออกมาแสดงความผิดหวังต่อการตอบโต้ของคิมซูฮยอนและตัดสินใจที่จะดำเนินการตรวจสอบหลักฐานทางดิจิทัลจากภาพถ่าย เมื่อวันที่ 18 มีนาคมครอบครัวของคิมแซนผู้ล่วงลับได้ประกาศการตัดสินใจที่จะดำเนินการตรวจสอบหลักฐานทางดิจิทัลจากภาพถ่ายที่ถ่ายร่วมกับนักแสดงคิมซูฮยอนโดยแสดงความผิดหวังต่อการตอบโต้จากต้นสังกัดของคิมซูฮยอนอย่างโกล เมเดลอิส ตัวแทนจากครอบครัวของคิมแซนผู้ล่วงลับกล่าวกับ Hankyang.com ในวันเดียวกันว่าเราได้ตัดสินใจที่จะดำเนินการตรวจสอบหลักฐานทางดิจิทัลจากภาพถ่ายที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าคิมแซนผู้ล่วงลับมีความสัมพันธ์กับคิมซูฮยอนตั้งแต่เธอยังเป็นผู้เยาว์ นอกจากนี้ช่อง YouTube กรสโร Research Institute Hover Lab คาดว่าจะปล่อยวิดีโอของคิมซูฮยอนและคิมแซนจากช่วงเวลาที่พวกเขาคบกันในวันนี้ ควอนยองชานหัวหน้าสมาคมป้องกันการฆ่าตัวตายของคนดังเกาหลีกล่าวว่าคิมแซนพยายามปกป้องคิมซูฮยอนจนถึงที่สุด เธอถึงกับกังวลว่าจะดำเนินการตรวจสอบหลักฐานหรือไม่ โดยถามว่าฉันควรทำอย่างไรถ้ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในภายหลัง ครอบครัวยังอ้างว่าคิมซูฮยอนแนะนำให้เปลี่ยนจากการสื่อสารผ่านข้อทอกเป็น เทเลแกรม นอกจากนี้ครอบครัวยังวิพากษ์วิจารณ์การตอบสนองของโกลเมดิอิสหลังจากที่ต้นสังกัดแชร์ภาพพวงหรีดที่ส่งไปยังงานรำลึกถึงคิมแซน ต้นสังกัดอ้างว่าคิมซูฮยอนส่งพวงหรีด แต่จริงๆแล้วเป็นเจ้าหน้าที่ที่เข้าร่วมเนื่องจากพวกเขาคบกันมานานคิมซูฮยอนควรมาด้วยตัวเอง พวกเขากล่าว ข้อโต้แย้งเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 10 มีนาคม เมื่อกรสโร Research Institute เปิดเผยการโทรศัพท์กับครอบครัวของคิมแซนโดยอ้างว่าคิมซูฮยอนมีความสัมพันธ์กับคิมแมสแรนเป็นเวลา 6 ปีตั้งแต่ปี 2015 เมื่อเธออายุเพียง 15 ปีช่องยังได้ปล่อยภาพถ่ายและข้อความที่ถูกกล่าวหาว่าแลกเปลี่ยนกันระหว่างทั้งสอง ต้นสังกัดของคิมแซนอย่างโกลเมดิอิสปฏิเสธข้อกล่าวหาโดยระบุว่าไม่เป็นความจริงที่คิมซูฮยอนมีความสัมพันธ์กับคิมแซนตั้งแต่เธอยังเป็นผู้เยาว์พวกเขาคบกันตั้งแต่ฤดูร้อนปี 2019 ถึงฤดูใบไม้ร่วงปี 2020 หลังจากที่เธอเป็นผู้ใหญ่แล้ว ข้อพิพาทระหว่างทั้งสองฝ่ายยังคงดำเนินต่อไปครอบครัวของคิมแซนอ้างว่าคิมซูฮยอนได้ส่งหนังสือแจ้งเตือน2ฉบับเพื่อเรียกร้องการชำระหนี้ซึ่งพวกเขาอธิบายว่าโดยพื้นฐานแล้วเป็นการข่มขู่ ในการตอบสนองโกลเมดิอิสระบุว่าคิมซูฮยอนไม่เคยยื่นฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายต่อคิมแซนหนังสือแจ้งเตือนฉบับที่2เป็นเพียงขั้นตอนทางกฎหมายเพื่อให้คำแนะนำเกี่ยวกับเงื่อนไขการชำระหนี้และกำหนดการ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ